ในหัวข้อต่อไปนะคะ ในส่วนของ chapter ที่ สอง ค่ะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Thai Probiotic Strains for Health and Functional Foods นะคะ Probiotic สายพันธุ์ไทยเพื่อสุขภาพ และอาหารฟังก์ชัน หรือว่าอาหารทางเลือกค่ะ ขอเรียนเชิญ guest speaker เลยนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรมาลัยทวีโชติภัทร์อาจารย์ภาคชีวจุลวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับดรมาลัยด้วยค่ะ
ค่ะขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณท่านประธานนะคะ ท่านเลขา แล้วก็นายกสมาคมเทคโนโลยีชีวภาพแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของโปรไบโอติกในวันนี้ด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ท่านเริ่มให้ความสนใจนะคะว่าโปรไบโอติกคืออะไรนะคะ ในวันนี้ค่ะก็ขออนุญาตพูดถึงโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยนะคะ ในเรื่องของความสามารถในการที่จะเป็นประโยชน์กับสุขภาพ แล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้เป็นเรื่องของ functional food นะคะค่ะโปรไบโอติกเองเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่เป็นแบคทีเรียนะคะ ซึ่งคำนิยามของบ้านเราอย.บ้านเราเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่มีชีวิตนะคะ แล้วก็นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์กับร่างกายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มของแบคทีเรียกรดแลคติกนะคะ ซึ่งแบคทีเรียกรดแลคติกส่วนใหญ่ก็จะเป็นแลคโตบาซิลัสนะคะบิฟิโดแบคทีเรียมแล้วก็กลุ่มที่เป็น enterococci แต่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นกลุ่มแลคโตบาซิลัสแล้วก็บิฟิโดแบคทีเรียมนะคะที่มีการศึกษาแล้วก็นำมาเป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกมากที่สุดนะคะทำไมถึงต้องเป็นโปรไบโอติกนะคะโปรไบโอติกเองเนี่ยเขาคือส่วนหนึ่งของจุลินทรีย์ในร่างกายของเรา ดังนั้นเนี่ยเราขาดเขาไม่ได้ เขาจึงมีความสำคัญว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าจากการศึกษาเรื่องของจุลินทรีย์ทั้งหมดในร่างกาย หรือว่าที่เรียกว่า Human Microbiome Project เนี่ยค่ะทำให้ทราบว่าจุลินทรีย์ทั้งหมดในร่างกายของเราเนี่ยค่ะมีบทบาทต่อสุขภาพของเรา และอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะให้เกิดโรคในหลาย ๆ โรค ปัจจุบันเนี่ยในหลาย ๆ วงการเนี่ยจึงศึกษาเรื่องของความสัมพันธ์ของจุลินทรีย์กับโอกาสในการเป็นโรคต่าง ๆ นะคะ ด้วยความสำคัญอันนี้นะคะเราจึงมองว่าจุลินทรีย์ในร่างกายเนี่ยมีในเกือบทุกส่วนที่สัมผัสกับภายนอกนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์ที่มีอยู่เนี่ยค่ะ ถ้าแบ่งแบบภาพใหญ่ๆเนี่ยเป็นตัวกลุ่มดีกับกลุ่มที่ไม่ดี ตัวที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็มักจะฉวยโอกาสในการที่ก่อโรค เมื่อเราเผลอหรือเมื่อเราที่มีภูมิคุ้มกันต่ำลง หรือว่าเขาไปอยู่ผิดที่ผิดทางนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมีความสำคัญว่าจุลินทรีย์กลุ่มดี หรือที่เราเรียกว่าคือกลุ่มโปรไบโอติกนั่นเองเนี่ยค่ะจำเป็นจะต้องมาคอยควบคุมให้ตัวที่ไม่ดีเนี่ยไม่ให้เพิ่มจำนวนขึ้นมานะคะ ทีนี้มาดูต่อไปว่าในเมื่อเขามีความสำคัญกับร่างกายของเราแล้วเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะเขาต้องมีหน้าที่เขาจึงจะมีประโยชน์นะคะ โปรตีนเองเนี่ยค่ะถ้าเรามองภาพของเขามองไปที่ตัวเขาเนี่ยเขาทำหน้าที่กับร่างกายให้เราเนี่ย ประมาณสามอย่างด้วยกันอันแรกก็คือว่าเขาจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้นอย่างเช่นกระตุ้นระบบเยื่อบุค่ะกระตุ้นระบบเยื่อบุของทางเดินอาหารเนี่ยค่ะให้สร้างพวกเยื่อเมือกหรือว่ามิวซินออกมามากขึ้นเพื่อจะคอยคลุมระบบเยื่อบุทางเดินอาหารหรือว่าระบบทางเดินหายใจเอาไว้เพื่อไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยลุกลามเข้าไปข้างในนะคะหรือว่ากระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีการทำงานภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นนะคะหรือว่าเขาเองเนี่ยสร้างสารต่างๆออกมาอย่างที่ปัจจุบันเรารู้จักคำว่า postbiotic นั่นเองนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเขาสร้างออกมาแล้วไปทำงานช่วยร่างกายอีกต่อหนึ่งนะคะอันที่สามก็คือเขาสร้างบางอย่างออกมาหรือตัวเขาเองเนี่ย ไปเช่นไปหมักพวกพรีไบโอติก แล้วก็จะได้สารที่มีประโยชน์เกิดขึ้นมากขึ้นอย่างเช่นพวก short chain fatty acid ต่างๆนะคะอันนี้คือลักษณะของฟังก์ชันหรือว่าหน้าที่ของเขาในการทำงานซึ่งจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะซึ่ง เนื่องจากเวลานิดไม่พอก็อาจจะขออนุญาตกล่าวโดยคร่าวๆดังนั้นถ้าเรามองไปที่ตัวของโปรไบโอติกเนี่ยค่ะ เขาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย สมมติโปรตีนตัวนั้นทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยเขาก็ยังมีความดีตรงที่ว่าเขาคอยปกป้องเป็นเจ้าถิ่นไม่ให้ตัวไม่ดีเข้ามานะคะส่วนที่เหลือคือหน้าที่ของเขาในหลายๆประเด็นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยหน้าที่ของเขาเหล่านี้เนี่ยค่ะมีความจำเพาะของแต่ละสายพันธุ์แต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติในแต่ละอย่างซึ่งจะไม่เหมือนกันหรืออาจจะเหมือนกันก็ได้ดังนั้น คุณสมบัติที่จำเพาะเป็นลักษณะของแต่ละสายพันธุ์นะคะ ค่ะทีนี้มาดูว่า หน้าที่ต่างๆของจุลินทรีย์โปรไบโอติกเองเนี่ยค่ะขออนุญาตกล่าวแบบคร่าวๆบางประเด็นนะคะโปรไบโอติกเองเนี่ยเขามีประโยชน์กับร่างกายอย่างเช่นในเรื่องของการไป moderate ภูมิคุ้มกันหรือว่าไปปรับภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะเช่นถ้าภูมิคุ้มกัน ไม่ค่อยตอบสนองหรือว่าต่ำลงโปรไบโอติกที่ดีเนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นให้เซลล์ที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะหรือบางสภาวะเช่นอย่างบางคนเป็นโรคภูมิแพ้หรือมีความไวต่อสิ่งแปลกปลอมต่างๆเนี่ยนั่นคือเป็นคนที่ตอบสนองเร็วเกินไป โปรไบโอติกสายพันธุ์ที่เอามาใช้ต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยว่าเขาจะมาลดการทำงานของภูมิคุ้มกัน เพื่อให้เกิดเพื่อไม่ให้เกิดภาวะภูมิแพ้ หรือเพื่อไม่ให้เกิดภาวะภูมิไวเกินนั่นเอง ดังนั้นเราต้องเข้าใจในบริบทว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะไม่เหมือนกัน เราต้องใช้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการใช้แต่ละสายพันธุ์นั้นๆ หรือว่า consumer เองเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเราอยากได้โปรไบโอติกมาใช้ด้วยจุดประสงค์อะไร เพราะว่าโดยปกติร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีความสมบูรณ์ปกติอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยร่างกายที่ปกติดีเนี่ยการเติมจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนหนึ่งเพื่อนอย่างหนึ่งที่คอยทำงานให้กับร่างกายของเรานะคะ ค่ะถ้ามองอีกภาพหนึ่ง เราเราจะมองว่าทุกบ้านอาจจะมีคนที่มีไขมันนะคะมีน้ำตาลสูงนะคะอาจจะมีเกือบทุกบ้านก็ว่าได้นะคะ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาเรามองไปที่ pain point ของประเทศเนี่ยค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะคะไขมันคือปัญหาหนึ่งที่ตามมาด้วยหลาย ๆ โรคนะคะเบาหวานความดันไขมันหัวใจหลอดเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะ การที่มีการศึกษาว่าจุลินทรีย์โปรไบโอติกเองเนี่ยค่ะเขามีคุณสมบัติบางอย่างที่ลดไขมันได้ลดคอเลสเตอรอลได้ในรูปนี้ขออนุญาตมีมีสองประเด็นก็คืออันที่หนึ่งคือเขาสามารถที่จะดึงคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันเนี่ยไปใช้ได้โดยตรงในการเติบโตของเขาหรือว่าจับไขมันเอาไว้แล้วก็ขับออกอันนี้คือที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือเขาเองเนี่ยสร้างเอนไซม์ออกมาที่ชื่อว่า bile salt hydrolase นะคะสร้างออกมาแล้วก็ไป hydrolyze เกลือน้ำดี ร่างกายก็จะเรียนรู้ว่าอ่ะเกลือน้ำดีบกพร่อง ตับก็จะไปดึงคอเลสเตอรอลมาใช้มาสร้างเพิ่มขึ้นนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความพร่องคอเลสเตอรอลไปด้วยนะคะอันนี้คืออีก ฟังก์ชันหนึ่ง แล้วก็กลไกของเขาในการที่เขาลด ไขมันนะคะ ในปัจจุบันเองเนี่ยในเรื่องของ cosmetic หรือว่าโรคทาง skin นะคะก็เป็นที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเอาโปรไบโอติกมาใช้ในเรื่องของสุขภาพของของผิวหนังผิวพรรณเนี่ยค่ะก็มีศึกษามากขึ้นนะคะถ้าเราจะมองแบบเร็วๆนะคะว่าโปรไบโอติกเองเนี่ยมีกลไกอะไรที่มาช่วยในเรื่องของ skin aging นะคะในที่ขออนุญาตมองในบางประเด็นอย่างเช่น กรณีของ การได้รับแสงเนาะแสง ยู วี เราทราบอยู่แล้วว่าอันนั้นคือบ่อเกิดของเรื่องของ aging เลยนะคะเป็นเรื่องของ photo aging มากๆทีนี้ถ้าจะมองว่าเอ๊ะเราโปรไบโอติกมาช่วยอย่างไรนะคะโปรไบโอติกเองเนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะมาช่วยลด อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นจากการได้รับแสงนะคะ หรือบางสายพันธุ์เนี่ยค่ะ จะมาช่วยลดในเรื่องของการ break down ของคอลลาเจนเช่นเขาจะสามารถสร้างโปรตีนที่จะไป binding กับคอลลาเจนทำให้คอลลาเจนมัน firm มากขึ้นอันนี้จะเป็นกลไกแต่ละอย่างที่ต้องมีการศึกษานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนำมา develop ในเรื่องของ cosmetic ในเรื่องของการใช้ ทาหรือว่าเป็นพวกซีรั่มจะเห็นว่าจะมี ผลิตภัณฑ์ทางด้าน cosmetic เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะจะมีเกือบทุกยี่ห้อตอนนี้มี โปรไบโอติกเป็นส่วนผสมนะคะ อีกอันนึงที่จะไม่พูดถึงนะคะ ที่จะไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้เลยคือเรื่องของ gut brain axis นะคะ เรื่องของ การทำงานของทางเดินอาหารที่ไปส่งผลต่อสมองนะคะ หรือเราได้ยินกันบ่อยๆว่าคือ gut brain axis นะคะ จุลินทรีย์โปรไบโอติกอยู่ที่ทางเดินอาหารหรือว่า gut แล้วไปมีผลอย่างไรที่สมองนะคะ โปรไบโอติกเองเนี่ยค่ะ ขอโทษค่ะ โปรไบโอติกหลายๆสายพันธุ์เนี่ยค่ะ เขาสร้างสาร สื่อประสาทหรือว่า neurotransmitter ได้ ขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นพวก GABA นะคะ พวก GABA หรือว่าไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างซีโรโทนินนะคะ หรือว่าพวกโดปามีน สิ่งเหล่านี้เป็นสารสื่อประสาทนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดพวกความเครียดนะคะ เรื่องของ depression ทั้งหลาย anxiety ทั้งหลายได้ด้วยนะคะ แล้วเขาส่งไปที่ระบบประสาทได้อย่างไร ด้วยความที่เขาเป็นสารสื่อประสาทค่ะ จะมีเส้นประสาทที่รับผิดชอบในระบบทางเดินอาหารนะคะ ที่เรียกว่าเป็น vagus nerve นะคะ ทุกสิ่งอย่างจะส่งผ่านทางระบบประสาทเส้นนี้ แล้วก็ไปมีผลที่สมอง นะคะ ค่ะ นอกจากนี้เองเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเวลาเรามองภาพของจุลินทรีย์โปรไบโอติกเนี่ยค่ะว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ถ้าย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของภูมิคุ้มกันโรคติดเชื้อ นะคะ เป็นส่วนใหญ่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยแทบจะทุกวงการจะศึกษาเรื่องโปรไบโอติกที่ไป involve ที่ไปเกี่ยวข้องกับการที่จะไป protect เรื่องของโรคต่างๆนะคะ ซึ่งโชคดีเหลือเกินที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะเป็นแหล่งทรัพยากรนะคะแหล่งทรัพยากร ที่มากมายนะคะเป็น bioresource นะคะโดยเฉพาะถ้ามองในเรื่องของ microbial diversity นะคะมีเยอะมาก อันนี้จึงเป็นจุดเริ่มที่ตนเองสนใจในเรื่องการที่จะไปเสาะแสวงหาจุลินทรีย์โปรไบโอติกในประเทศไทยเรา เพื่อที่จะมาดูว่าตัวไหนบ้างที่มีคุณสมบัติที่เราต้องการนะคะ แน่นอนเลยค่ะโปรไบโอติกเองเนี่ยก็มีได้ทุกที่ค่ะ ผักผลไม้สิ่งแวดล้อมมีหมด แต่ถ้าจะมีที่เยอะสุดก็คือในพวกที่เป็นอาหารหมักดอง อาหารอาหารหมักดองที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเนื้อสัตว์ หรือว่าจากพืชก็ได้ หรือว่าจากที่มีนมเป็นส่วนผสมเป็นส่วนเป็นพื้นฐานก็ได้ อันนี้คือแหล่งที่สำคัญในการที่จะคัดแยกเอาจุลินทรีย์มานะคะ ก็จากตรงนั้นเองเนี่ยค่ะเราเรามองเห็นภาพจุลินทรีย์โปรไบโอติกมากขึ้น มองเห็นว่าแต่ละตัวจะมีประโยชน์ เพราะว่าเขามีฟังก์ชัน หรือว่ามีกลไกในการทำงาน ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราเราไม่สามารถจะพูดหมดในที่นี้นะคะ ก็ขออนุญาตมายกตัวอย่างในการทำงานที่เป็นเคสของทางทางที่ตัวเองทำอยู่กับทีมวิจัยของศูนย์เพื่อความเป็นเลิศทางวิจัยด้านโปรไบโอติกคณะแพทยศาสตร์มศวนะคะ ซึ่งเราได้รับทุนสนับสนุนจากภาครัฐบาลนะคะ แล้วก็ภาคเอกชนอย่างเช่น ซี พี ด้วยนะคะ แล้วก็ในมสวเองนะคะ ซึ่งเราเองเนี่ยค่ะศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นถอยไป สิบห้า ปีค่ะ ตั้งแต่การที่คัดแยกสายพันธุ์นำสายพันธุ์มาทดสอบฟังก์ชันนะคะ ทดสอบในสัตว์ทดลอง ขึ้นทดสอบในอาสาสมัคร แล้วก็มีการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆว่าเราศึกษาฟังก์ชันของเขาในหลอดทดลองนะคะ เช่นว่าเขาลดคอเลสเตอรอลได้ไหม เขาสร้าง GABA ได้หรือเปล่า หรืออื่นๆใดๆที่เราตั้งโจทย์วิจัย หรือโจทย์วิจัยที่ไปตอบ pain point ของประเทศนะคะ ซึ่งเรา ทำ ตั้งแต่คัดเลือกสายพันธุ์ เพราะว่าหัวใจสำคัญที่สุดของโปรตีนคือสายพันธุ์ เราไม่สามารถจะตีขลุมว่าโปรตีนหนึ่งตัวทำได้ทุกอย่าง อันนั้นไม่ได้ เราต้องศึกษาแต่ละตัวว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ ค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อเราได้จุลินทรีย์โปรตีนสายพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ยค่ะ ได้ฟังก์ชันที่ดีแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องดูก็คือว่าเราต้องดูว่าเขาเข้า criteria ของการเป็นโปรไบโอติกหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คืออย.บ้านเราก็จะกำหนดเอาไว้นะคะว่าต้องเข้าข่าย criteria เหล่านี้ จะต้องมีการทดสอบความทนต่อกรดทนต่อน้ำดีในร่างกาย ทนต่อสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเติบโต สายพันธุ์ที่ดีต้องทนสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ หรือว่าทนในระบบอุตสาหกรรมด้วยนะคะ เมื่อศึกษา criteria แล้วเนี่ยก็ต้องมาดูว่าอยู่ใน list ของอย.บ้านเราหรือไม่นะคะ ยี่สิบสาม ตัวบวกหนึ่งนะคะ เป็น ยี่สิบสี่ สายพันธุ์นะคะ เป็น positive list ของ ของสายพันธุ์ต่างๆที่อย.บ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นกลุ่มของ Bifidobacterium เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ Lactobacillus นะคะ แล้วก็จะมีตัวล่างๆก็จะเป็นกลุ่มพวก Saccharomyces boulardii นะคะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็ขออนุญาตต่อไปว่าเมื่อเรารู้ทราบฟังก์ชันของเขาแล้วในหลอดทดลองเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ต่อไปว่าในสัตว์ทดลองเป็นอย่างไรนะคะ เราต้องเริ่มต้นจากการสร้างโมเดลขึ้นมาก่อน โมเดลที่เป็นโรคต่างๆขึ้นมา ขออนุญาตตัวอย่างเช่น การเป็นโรคเมตาบอลิกนะคะ การที่ได้รับแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าตับอักเสบนะคะ ตับ ตับแข็งนะคะ หรือภาวะของอนุมูลอิสระเกินนะคะ ภาวะของลำไส้อักเสบ ภาวะของของ aging เพื่อเราจะดูเป็นโมเดลของอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเป็นเบาหวานชนิดที่สองนะคะ โดยเราก็จะวัดพารามิเตอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะดูว่า เขาสามารถที่จะลดปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง ที่เป็นตัวสาเหตุหลักในการเกิดโรคนะคะ เราจะเน้นดูที่การลดปัจจัยของการก่อโรค ขออนุญาตตัวอย่างเช่น การอักเสบเรื่องเดียวเนี่ยค่ะ ทำให้เกิดหลายๆโรค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคเบาหวานชนิดที่สอง เรื่องของไขมันพอกตับนะคะ เราจึงมองที่โปรติกสายพันธุ์ที่มีฟังก์ชันที่ไปลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นนะคะ ค่ะที่ขออนุญาตยกตัวอย่างในในทีมวิจัยของเรา อย่างเช่นอันนี้ค่ะ เรามองว่า ถ้าเป็น นำการทดลองว่าถ้าหนูที่ได้รับไขมันอยู่เรื่อยๆทุกวันทุกวันเป็นเวลาสามเดือน เหมือนเลียนแบบไลฟ์สไตล์ของมนุษย์เราว่าเราเราก็ชอบหมูกระทะเนาะแต่ว่าเราก็รักสุขภาพนะคะเราก็เลยทำโมเดลนี้ขึ้นมาค่ะว่า สิ่งที่ท้าทายคือว่าเราสามารถทำโมเดลสำเร็จไหมอันนี้คือสิ่งที่ท้าทายเพราะว่าเราไม่เคยทำนะคะเราก็ต้องมาทำโมเดลว่าอาหารไขมันสูงทำอย่างไร เพราะว่าถ้าซื้อมันก็หลายแสนก็ต้องมาพัฒนาเองนะคะ ก็ปรากฏว่าเราก็สามารถ develop ขึ้นมาได้ว่าได้หนูอ้วน ได้หนูที่เป็น metabolic ให้เรานะคะ แล้วเราก็ให้เขา ได้รับโปรติกทุกวันเป็นเวลาสามเดือน ไปพร้อมๆกับการได้รับไขมัน ซึ่งก็ผลเป็นที่แบบตื่นเต้นมากครั้งแรกในการทำงานก็คือ ก็ก็จะเห็นว่าอันนี้คือกลุ่มของหนูในตับของหนูที่ได้กินไขมันอย่างเดียว ก็จะเห็นว่ามีไขมันแทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อของตับนะคะ ส่วนตัวอื่นซ้ายขวาเนี่ยก็คือเป็นตัวที่กินไขมัน แต่ว่าได้โปรติกด้วย จะเห็นว่าปริมาณของไขมันลดลงนะคะ หรือถ้าเราย้อมสีด้วยย้อมเอาตับมาย้อมสีด้วยสี ที่เห็นการบาดเจ็บของเซลล์เนี่ยค่ะจะเห็นว่าหนูที่ได้รับ ไขมันอย่างเดียวเนี่ยค่ะเราก็ไม่ได้โปรติกจะเห็นว่าเริ่มมีติดสีน้ำเงินเนี่ยค่ะหมายถึงว่าเซลล์เริ่มเสียสภาพไป เริ่มถูกทำลายไปนะคะ นอกจากนี้เองเราก็ยังดู อื่นๆด้วย เพราะว่าการได้รับไขมันมาหนึ่งอย่างเนี่ยน้ำตาลก็ขึ้น การอักเสบก็ขึ้นอนุมูลอิสระก็ขึ้น aging ก็ตามมานะคะ เราจึงวัดในทุกๆพารามิเตอร์ ในเลือดเจาะเลือดมาแล้วก็วัดทุกอย่างด้วย นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพที่แสดงถึงว่าเราก็วัดพารามิเตอร์ต่างๆ ในเลือด ไม่ว่าจะเป็น total cholesterol ไตรกลีเซอไรด์น้ำตาลนะคะ แล้วก็ดู น้ำหนักด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่า อันนี้จะเห็นว่า หนูที่ได้รับโปรไบโอติกเนี่ยค่ะเขาจะมี น้ำตาลที่ลดลง ไขมันที่ลดลง แล้วก็ ไขมันที่แทรกตามตามท้องเขาเนี่ยค่ะก็จะลดลงนะคะ อันนี้เป็นเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นว่า โปรติกเองเนี่ยสามารถที่จะไปลด พารามิเตอร์ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้นะคะ หรือว่าจากรูปนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้คือรูปที่ หนูกินไขมันอย่างเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น หนูที่กินไขมันแล้วก็ได้รับโปรไบโอติกด้วยนะคะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองต่อไปว่าการที่ได้รับอาหารที่มีไขมันสูงเนี่ย นอกจากที่จะมีไขมันสูงแล้ว น้ำตาลก็ยังขึ้นอักเสบขึ้นอนุมูลอิสระขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของภาวะลำไส้รั่วนะคะ ภาวะลำไส้รั่วเกิดขึ้นจากหลาย ๆ อย่างนะคะ ปัจจัยหนึ่งการได้รับน้ำตาลเยอะๆ aging หรือว่าเรื่องของไขมันเนี่ย ก็ทำให้ permeability ของลำไส้เนี่ยเสียไปนะคะ นั่นก็คือเรื่องของโปรตีน tight junction ที่เป็นตัวยึดเกาะให้ลำไส้แน่นหนาขึ้นเนี่ยมันลดลงนะคะ เราจึงดูว่าเอ๊ะถ้าหนูที่ได้รับไขมันอยู่บ่อยๆเนี่ย โปรตีนที่เป็นตัวยึดเกาะเนี่ยนะคะหรือที่ว่าเป็นโปรตีน tight junction เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะคะ ก็ผลก็พบว่า ในหนูที่ที่ได้รับโปรตีนเนี่ยค่ะ สีน้ำตาลจะแสดงถึงว่ามีโปรตีน tight junction เพิ่มขึ้น หรือดูจากกราฟก็ได้ค่ะ นี่คือปริมาณของโปรตีน tight junction เพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่า ถ้าได้รับโปรตีนเข้าไปอยู่ประจำเนี่ยค่ะจะช่วยป้องกันในเรื่องของการเกิดลำไส้รั่วได้นะคะ หรือถ้าเราดูที่ภาพของการอักเสบค่ะ หนูที่กินไขมันสูงๆเนี่ยค่ะ ค่าการอักเสบก็สูง แต่ถ้ารับโปรตีนเข้าไปด้วย ค่าการอักเสบก็ลดลง นะคะ อันนี้คือเป็นตัวที่นำมาสู่เรื่องของภาวะของลำไส้อักเสบ หรือการอักเสบทั่วร่างกายก็นำไปสู่การเกิดอีกหลายๆโรคตามมานะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโมเดลอีกอันนึงนะคะ ก็อาจจะขอข้ามไป อันนี้เพียงเพื่อจะอยากจะบอกว่าการได้รับแอลกอฮอล์ค่ะ การได้รับแอลกอฮอล์เข้าไปอยู่เสมอๆเนี่ยค่ะ คืออันนี้เป็นเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่ตัวเองอยากจะทำมานานแล้วตั้งสิบปีที่แล้วนะคะ ก็เลยลองดูว่าการที่หนูได้รับแอลกอฮอล์เข้าไปทุกวันเนี่ยค่ะ ตับเขาเป็นอย่างไรนะคะ ปรากฏว่าก็มีไขมันพอกตับนะคะ แต่ถ้าได้รับโปรตีนเข้าไปด้วยไขมันก็จะลดลงนะคะ การได้รับไขแอลกอฮอล์เข้าไปทุกวันลำไส้ก็อักเสบด้วยนะคะ เพื่อจะดูโมเดลว่า เลียนแบบไลฟ์สไตล์ที่เราเห็นเนี่ยค่ะว่าการได้รับแอลกอฮอล์เข้าไปประจำเรื่อยๆ มันก็เกิดสิ่งอื่นตามมาเยอะแยะไปหมดเลย ถ้ามีโปรตีนล่ะจะช่วยลดอะไรได้บ้าง อย่างน้อยเราก็มองภาพไปที่ เรื่องของไขมันพอกตับ เรื่องของตับอักเสบค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้นะคะคำว่าช่วยได้ในที่นี้หมายถึงว่า ต้องเป็นสายพันธุ์ที่ถูกพิสูจน์แล้วว่าเขาลดการอักเสบ ต้องถูกพิสูจน์แล้วว่าเขาลดไขมันนะคะ ทีนี้ในในงานปัจจุบันเนี่ยค่ะก็ในทีมวิจัยเรานะคะก็ทำในเรื่องของ เบาหวานชนิดที่สองนะคะ ซึ่ง เบาหวานชนิดที่สองเนี่ยคนไทยเป็นกันเยอะนะคะก็เลยสร้างโมเดลขึ้นมานะคะโดยโดยนิสิตในทีมนะคะฉัตรามาศก็ก็ทำโมเดลขึ้นมาก็คือให้ทำให้หนูเนี่ย induce ให้เขาเกิดเบาหวานชนิดที่สองแล้วเราก็ต้องเช็คว่าเขาเป็นเบาหวานจริงๆหรือไม่นะคะ จากนั้นพอเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็มาทำอีกครั้งหนึ่งโดยการให้โปรตีนเข้าไปด้วยพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ ให้กินไปครบประมาณประมาณสี่เดือนนะคะประมาณสี่เดือนเราก็ดูว่า มีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างนะคะภาพแรกซ้ายมือนะคะ หนูเป็นเบาหวานชนิดที่สองชนิดที่สองเกิดจากอะไรเกิดจากที่เราทานที่เกิดจากที่กินพวกไขมงไขมันเข้าไปเยอะๆเนี่ยค่ะก็ทำให้เกิดเบาหวานชนิดที่สองนะคะ แล้วก็เราก็ให้สารเข้าไปอีกตัวหนึ่งเพื่อไปทำลาย beta cell ให้มั่นใจว่าเกิดเบาหวานชนิดที่สองนะคะ เราก็ให้โปรตีนเข้าไปด้วยจะเห็นว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยค่ะ ในช่วงประมาณเดือนที่สี่เนี่ยค่ะจะเห็นว่าปริมาณของน้ำตาลนะคะน้ำตาลที่เราวัดตอนเช้าเนี่ยค่ะ จะลดลงเมื่อเทียบกับหนูเบาหวานที่ไม่ได้รับที่ไม่ได้รับโปรไบโอติกนะคะจะเห็นว่าอันนี้คือสีฟ้าคือหนูเบาหวานที่ไม่รับโปรไบโอติกปริมาณน้ำตาลเขาก็ประมาณสองร้อยส่วนหนูเบาหวานเหมือนกันแต่ได้รับโปรไบโอติกเข้าไปทุกวันถึงสี่เดือน ปริมาณน้ำตาลก็เริ่มลดลงที่เราวัดตอนเช้านะคะ หรือถ้าเรามองถัดไปว่าเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินดีขึ้นไหมเมื่อได้รับโปรติกเข้าไปนะคะ จากภาพตรงกลางเนี่ยค่ะสีแดงก็คือภาพของหนูเบาหวานค่ะจะเห็นว่า เขาจะมีภาวะดื้อต่ออินซูลินหมายความว่าอินซูลินเขาไม่ทำงานเนี่ยนะคะ ก็คือเขาไม่ทำงานนั่นแหละนะคะอันนี้ก็คืออยู่อยู่ข้างบนนะคะส่วนหนูที่ได้เป็นเบาหวานเป็นเบาหวานแต่กินโปรติกด้วยจะเห็นว่า ภาวะดื้อต่ออินซูลินของเขาดีขึ้น มาใกล้เคียงกับหนูปกติในช่วงเดือนที่สี่ นะคะ ส่วนอีกหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ดู glucose tolerance ว่าเขาดึงน้ำตาลไปใช้ได้ไหมนะคะเส้นสีฟ้าก็คือ หนูเบาหวานที่กินโปรไบโอติกจะเห็นว่าการดึงน้ำตาลไปใช้เนี่ยจะดีกว่าหนูเบาหวานที่ไม่ได้กินโปรไบโอติก อันนี้ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ในเบื้องต้นว่าการได้รับโปรไบโอติกเข้าไป ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดอย่างน้อยลดเรื่องของ severity ของการเกิด การเป็นเบาหวานนะคะหรือว่าอย่างน้อยไปช่วยป้องกันนะคะเรื่องของ การเกิดเบาหวานเพราะหวานเป็นเรื่องของมันเป็น complication ที่ตามมาอีกหลายอย่างนะคะ ค่ะแต่ก็ตามก็ยังขออนุญาตเน้นย้ำว่าโปรตีนเองเนี่ยเขาไม่ใช่ยาแต่เขาเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เข้าไปเพื่อเป็นตัวเสริมของร่างกาย นะคะ มีอีกอันหนึ่งที่เป็นเราก็ร่วมมือกับหมอหมอ skin นะคะมองว่า โปรตีนเองช่วยเรื่องเรื่องของการอักเสบ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการลดสิวอักเสบช่วยได้ไหมนะคะ รูปขวามือก็คือหลังจากการใช้โลชั่นโปรติกสองเดือนก็จะเห็นว่าเรื่องของสิวเนี่ยก็จะลดลง นะคะอันนี้คือเราก็เพิ่งได้ อนุสิทธิบัตรไปนะคะ ค่ะ ขยับมาอีกอันหนึ่งนะคะในเรื่องของ photo aging อะนะคะเราก็จะเห็นว่าเราวัดพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่าเรื่องของ photo ทำให้ aging อะนะคะก็ดูว่าการลดลงของอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า loss นะคะที่ชื่อว่า loss เนี่ยลดลงไหมนะคะก็พบว่า สองอันนี้ค่ะก็คือ เซลล์ที่ได้ที่เราใส่โปรตีนเข้าไปด้วยในเซลล์ผิวหนังนะคะเราเลี้ยงเซลล์ผิวหนังแล้วก็ใส่โปรตีนเข้าไปแล้วก็ดูว่าเมื่อไปให้แสง ยู วี เนี่ย อนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าลดลงไหมเมื่อเทียบกับ เซลล์ปกติเซลล์ผิวหนังที่ไม่มีโปรไบโอติกนะคะก็จะเห็นว่าเซลล์ผิวหนังที่มีโปรไบโอติกแล้วเมื่อได้รับ ยู วี จะเห็นว่า intracellular loss หรือว่าอนุมูลอิสระที่มีเนี่ยก็ยังก็ไม่สูงเท่ากับตัวที่ไม่มีโปรไบโอติกนะคะอันนี้คือเป็นข้อที่จะพิสูจน์ว่า โปรตีนเองเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานได้ในหลายอย่างขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของเขาเราต้องใช้ให้ถูกด้วยนะคะอันสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือเป็นเรื่องของการดูเรื่องของ เอ่อ memory นะคะก็จะดูว่า ในหนูที่เราเลี้ยงให้เขาจนเป็นหนูแก่เนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะมีความจำหรือว่ามีการ learning ได้ไหมนะคะโดยที่เรา ให้หนูเนี่ยว่ายน้ำนะคะในอ่างนี้นะคะซึ่งจะมีแพลตฟอร์มให้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะฝึกเขาสัปดาห์หนึ่ง แล้วก็สัปดาห์ ถัดไปเนี่ยเอาแพลตฟอร์มออกแล้วดูว่าเมื่อเราปล่อยเขาที่ตำแหน่งเดิมหรือตำแหน่งอื่นเนี่ยเขาสามารถมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้หรือไม่นะคะ ก็ผลก็พบว่าหนูแก่เนี่ยค่ะหนู aging ที่ได้รับโปรไบโอติกเข้าไปเนี่ยค่ะ เขาจะว่ายน้ำตรงมาที่ตรงนี้เลยเราจะเราบันทึกวิดีโอเอาไว้นะคะเขาก็จะใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานนะคะส่วนหนู aging อื่นๆใดๆที่ไม่ได้รับโปรไบโอติกเนี่ยค่ะเขาก็จะว่ายไปเรื่อยๆนะคะเพราะเขาจำไม่ได้นะคะอันนี้เป็นการทดสอบ learning แล้วก็ memory นะคะที่เรียกว่า Morris Water Maze ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานที่ทั่วโลกใช้กันอยู่นะคะ ค่ะ สุดสุดท้ายเนี่ยนะคะก็เป็นที่ผ่านมาเป็นตัวอย่างคร่าวๆเบื้องต้นที่เราทำกันอยู่นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้มีการนำมาทดสอบในคนนะคะซึ่งทำไปแล้วสามโปรเจกต์ตอนนี้เองก็กำลังทำโปรเจกต์ในผู้ป่วยเบาหวานนะคะซึ่งได้ทุนจากจากบพขจากสวกแล้วก็ทุนจาก ซี พี ด้วยนะคะในการที่จะดูว่าโปรตีนเองเนี่ยสามารถที่จะลด ปัจจัยเหล่านี้หรือไม่นะคะ โชคดีเหลือเกินที่ที่เราประเทศไทยเราเองเนี่ยเริ่มมี เรื่องของ biological process เราสามารถที่จะ ไปหมักจุลินทรีย์ของเราสามารถที่จะไป up scale ได้นะคะเพราะว่าต่อให้ดีแค่ไหนถ้าไม่มีที่ผลิต มันก็ไปต่อไม่ได้ นะคะซึ่งก็มีที่ ที่ ไอ ซี พี เอ็ม นะคะที่สวทชนะคะแล้วก็ที่ภาคเอกชนนะคะที่ เค เอ็ม พี ก็เริ่มมีลายการผลิตของโปรติกในคนแล้วก็มีของเวลเทคด้วยนะคะ ค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราก็จากการทำงานตั้งแต่การคัดแยกการทดสอบในคนในสัตว์แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมทั้งการ ที่จะไป up scale เนี่ยค่ะก็จะมีภาคเอกชนให้ความสนใจในการที่จะ มาถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะนำไป commercialize นะคะซึ่งก็ปัจจุบันเนี่ยค่ะก็มีประมาณสิบภาคเอกชนที่ได้นำโปรติกสายพันธุ์ไทยนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ออกสู่ตลาดนะคะ ค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาศัยการทำงานเป็นทีมแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง ปัจจุบันก็ จากงานวิจัยนะคะจากงานวิจัยก็สามารถที่จะไป commercialize ได้แล้วก็ออกสู่ตลาดได้นะคะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยค่ะ จากฐานของ bioresource ในประเทศไทยเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะแสวงหาจุลินทรีย์นะคะจุลินทรีย์ที่ดีนะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นบ้านเราการมีจุลินทรีย์ที่ดีมีฟังก์ชันที่ชัดเจนเนี่ยค่ะ ก็ช่วยส่งเสริมเรื่องของ ไบโอเทคโนโลยีของประเทศเรานะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะจะช่วยลดต้นทุนการนำเข้านำเข้าทั้งสายพันธุ์นำเข้าผลิตภัณฑ์นำเข้าเทคโนโลยีขั้นสูง สิ่งเหล่านี้จะมีความยั่งยืนแล้วก็สามารถแข่งขันได้ ที่สำคัญคือสามารถเพิ่มการจ้างงานค่ะเพิ่มการจ้างงาน แล้วก็สตาร์ทอัพเนี่ยหรือ เอส เอ็ม อี ก็ขยายงานตัวเองได้ หรือว่าบริษัทใหญ่เองก็ขยายฐานธุรกิจตัวเองได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ช่วยขับเคลื่อนตามนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี ของประเทศเรานะคะ แล้วก็จะมีความยั่งยืนตามเป้าหมายของ ยู เอ็น เอส ดี จี ของเราค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ รองศาสตราจารย์ดรมาลัยทวีโชติภัทร์นะคะ อาจารย์ภาคชีวจุลวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ